สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับสำหรับกล้อง เอ สามสิบสี่ เนี่ยก็มีทั้งหมด สาม ตัวเนาะ สี่สิบแปด ล้านนะครับ แปด ล้านแล้วก็ ห้า ล้าน โดยกล้องหลักเนี่ยคือ สี่สิบแปด ล้านคือตัวกลางเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าดูจากรูของดำๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ แปด ล้าน ห้า ล้านก็มี Ultra Wide แล้วก็มีตัวเลนส์ depth ไม่ใช่เลนส์ tele นะเลนส์ depth โอ ไอ เอส มีให้เลนส์เดียวนะครับ ก็เท่าที่ผมได้ถ่ายวิดีโอมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่เนาะเดี๋ยวลองเขย่า โอ ไอ เอส ให้ฟังนิดนึงนะพอได้ยินไหม นิดนึงนะนิดนึงคือน่าจะเป็นตัวที่เลนส์เป็นเลนส์หลักเนาะน่าจะมี โอ ไอ เอส นะครับแล้วเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยผมว่ามันก็มันอาจจะไม่ดีมากเพราะว่าเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเก่งเท่าตระกูล S นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดกล้องให้ดูนิดนึงว่ามันจะมี Super Steady ไหมนะกล้องนะครับ Photo นะวิดีโอเห็นไหมครับมี Super Steady ให้ใช้ด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเออราคาหมื่นเดียวเนี่ยมี Super Steady ให้ก็โอเคนะครับคุณภาพวิดีโอถ่ายได้ระดับไหนบ้างวิดีโอเนี่ยก็จะมี เอฟ เอส ดี สามสิบ นะครับแล้วก็จะเป็น ยู เอช ดี ถึง สามสิบ เอฟ เอช ดี หกสิบ แล้วก็ เอช ดี สามสิบ เท่ากับ หกสิบ frame rate คุณได้แค่ Full เอช ดี แล้วก็ ยู เอช ดี เนี่ยนะครับก็ได้ถึง สามสิบ ก็ถือว่ามีตัวเลือกให้เราเลือกอยู่นะ ถึงแม้ว่ามือถือจะราคาแค่หมื่นเดียวนะครับอ่ะคราวนี้สเปคกล้องนะ เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงสำหรับใครที่โทษนะแป๊บนึงนะ ต้องการจะดูเรื่องของ F แล้วก็เรื่องของ Micro Pixel นะครับอยู่ไหนประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอเคนะ อ่ะ ในคลิปนี้เราจะเทียบกับ เอส ยี่สิบสาม ด้วยเหตุผลที่ว่าผมมาเลือกทั้ง เอ สามสิบสี่ และ เอส ยี่สิบสาม เป็นเครื่องหลักในการใช้งานแล้วนะครับ แบบใช้ยาวๆแบบเกิน สาม เดือนอ่ะ เออ ด้วยเหตุผลที่ว่าทั้ง สอง เครื่องนี้มีคุณสมบัติ หนึ่ง คือมันไม่ได้ร้อนมาก แบตเตอรี่อยู่ได้ตลอดวัน ความลื่นไหลค่อนข้างจะดีนะครับ แล้ว เอ สามสิบสี่ เนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราต้องจ้ำลงมาจาก เอ ห้าสิบสี่ เหตุผลของการจ้ำเนี่ยผมว่าไม่ยากหรอก หนึ่ง คือ เอ ห้าสิบสี่ อ่ะสีไม่สวย สีที่สวยคือสีขาว ซึ่งต้องสั่งในเว็บเท่านั้น แล้วผมมีโค้ดทั้งลูกค้าใหม่ แล้วก็โค้ดโปรโมชั่นที่แบบเวลาเขาลดนะ ช่วง เก้าสิบเก้า อะไรประมาณนี้ ตบให้ตายนะ มันก็ไม่ต่ำกว่าหมื่นหนึ่งอ่ะ ซึ่งหมื่นหนึ่งก็ซื้อมือสองเลยกับไหม ความรู้สึกเราคือมันยังแพงไปหน่อย เพราะว่าตระกูล เอ ห้า เนี่ยผมว่า หมื่นสามพัน นี่ก็แพงแล้วอะแต่ เอ ห้าสี่ สองห้าหกอะมันก็ฟาดไปถึง หมื่นห้าพัน นึกออกใช่ไหมคราวนี้พอราคามันยังไม่ต่ำหมื่นผมรู้สึกผมนะ มันยังแอบแพงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สีเราก็ไม่ได้สีขาวด้วยสีขาวก็มาบ้างหายบ้างอะไรบ้าง ก็เลยอ่ะไว้ก่อน อีกอันนึงคือ เอ ห้าสี่ มีความหนืดๆในเรื่องของการสไลด์จอนะครับ เวลาของเรื่องของการแบบลื่นไหลเวลาเข้าแอปพลิเคชันอ่ะสแกนนิ้วไม่ผ่านสักครู่นะอ่ะเรื่องของการลื่นไหลอะไรประมาณนี้เนาะของแอปพลิเคชันมันมันสู้ เอ สามสี่ ไม่ได้ สามสี่ เนี่ยตอบสนองไวกว่า อันนี้เป็นเรื่องที่ผมช็อกมาก จากวันที่ผมได้จับ เอ ห้าสี่ แล้วผมก็ถือ เอ ยี่สิบสาม คู่กันไปที่ช็อปนะครับ ปรากฏว่าเอ้า เอ สองสาม เอ สองสี่ เอ หนึ่งสี่ เอ สามสี่ ไวกว่า เอ ห้าสี่ ซะอย่างนั้น คือมันติดนิ้วมากกว่าเนาะ อันนี้เพราะฉะนั้นก็เลยแบบฮะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องลอง เอ สามสี่ ละนะครับ คลิปนี้ก็เลยมาเปรียบเทียบให้ฟังให้ให้ดูว่ากล้อง เอ สามสี่ เนี่ยมันไปไหวไหมนะครับ แล้วก็ลองเทียบกับ เอส ยี่สิบสาม แน่นอนว่ามันคือมวยคนละคู่ แต่ว่าผมอยากจะให้เทียบกันจริงๆว่าราคาแค่หมื่นเดียวกับราคา สามหมื่นสามพัน ของ เอส ยี่สิบสาม เนี่ยมันต่างกัน สองหมื่นสามพัน นะ ไอ้เจ้าเนี่ยใช้งานไหวไหมนะครับ ลองดูด้วยกันครับ ลอง test วิดีโอนะครับ เอส ยี่สิบสาม กับ Galaxy A สามสี่ นะครับ ขณะเดินนะ อันนี้เดินปกตินะครับ ลองฟังดูนะครับว่าวิดีโอเป็นยังไงบ้าง ลอง test วิดีโอนะครับ เอส ยี่สิบสาม กับ Galaxy A สามสี่ นะครับ ขณะเดินนะ อันนี้เดินปกตินะครับ ลองฟังดูนะครับว่าวิดีโอเป็นยังไงบ้าง โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกล้องของ A สามสี่ ทุกคนคิดว่าใช้งานไหวไหมสำหรับส่วนตัวผมนะ เอาแค่ลงโซเชียลนะ เหลือๆ เอามาลงวิดีโอช่องเรานะ ยังพอได้ แต่ผมว่าไมโครโฟนเนี่ยมันอาจจะแย่ไปหน่อยนะครับในเรื่องของการตัดการตัดเสียงรบกวน อย่างเช่นเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ย ถ้ากลางวันเนี่ยผมอัดวิดีโอเนี่ย เอาแค่ลงช่องเราเนี่ยนะ ไมโครโฟนที่มีตัวบนนะก็ตัวล่างเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่ารุ่นท็อปๆอันนี้ต้องยอมรับว่าไมโครโฟนมันตัดเสียงรบกวนได้ไม่ดี และอีกอันนึงคือถ้าเกิดสมมติคุณคุยโทรศัพท์ริมถนนเนี่ยบนรถไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะมีความน่ารำคาญให้ปลายสายอยู่บ้าง อันนี้ต้องยอมรับนะ เพราะฉะนั้นการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะบอกอะไรได้หลายอย่าง บางทีคุณจะจำลองในสายจริงมันก็ไม่ work ใช่ปะอ่ะต่อมาเรื่องของคุณภาพภาพ A สามสี่ นะครับ A ห้าสี่ เอ็ม สิบสี่ อะไรพวกนี้ติด warm tone นิดหน่อยจะติด warm tone ไม่ได้เยอะเท่าตระกูล S ตระกูล Z นะครับแต่ว่าเรื่องของการตัดคุณภาพเรียกว่าไงการตัดเรื่องของ sharp อ่าความคมเนี่ยตามวัตถุต่างๆเนี่ยมันจะสู้ตระกูล S ไม่ได้อ่ะแน่นอนครับเพราะว่าเขาคือตระกูล A นะเขาคือตระกูลรองมันเท่า เอ ห้าสิบสี่ ไหมก็ตอบว่า เอ ห้าสิบสี่ เหนือกว่าตัวนี้หน่อยๆคือ เอ ห้าสิบสี่ อ่ะผมว่าเทียบ เอส ยี่สิบสาม แล้วไม่น้อยหน้าคือแทนกันได้แบบที่ถ้าให้ทายนะก็คิดหนักอยู่พอสมควรแต่พอเป็น M เอ สามสิบสี่ เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณภาพของภาพอ่ะมันไม่ได้น่าประทับใจถึงขนาดเท่า เอ ห้าสิบสี่ เผลอๆเนี่ย เอ็ม สิบสี่ กับตัวเนี้ยผมว่าผมชอบ เอ็ม สิบสี่ มากกว่าด้วยนะแต่ว่าเอาเถอะเอาไปใช้งานทั่วๆไปนะ เอ สามสิบสี่ เนี่ยมันโอเคแล้วเราเทียบไปเห็นว่าเจ้า หมื่น กับ สามหมื่นสามพัน คือ เอส ยี่สิบสาม เนี่ยมันต่างกันขนาดนี้คุณจะเพิ่ม สองหมื่นสามพัน ไปเพื่อเอออันนี้คือสิ่งที่เราจะบอกนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานถ้าคุณเอาไปใช้งานในลักษณะ business หรือใช้งานในที่ทำงานเนี่ยคุณถ่ายขึ้นจอเนี่ยตัวเนี้ยสีมันจะไม่หลอกเหมือนตระกูล S ตระกูล S ของ Samsung อ่ะสีมันจะติด warm tone หนักมากแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็ติด warm tone นิดหน่อยคือตระกูล A อ่ะติด warm tone นิดหน่อยตระกูลล่างๆเนี่ยนะเออก็ทำให้เวลาเราขึ้นจอเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบดูเวอร์วังขนาดนั้นนะครับแล้ว sharpness มันอาจจะไม่เท่าแต่คุณก็ปรับเพิ่มเติมได้ตามที่คุณทำหลังกล้องแบบที่ถ่ายปุ๊บปรับในแอปพลิเคชันเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วก็ให้ดูเป็นทางเลือกแล้วกันสำหรับ เอ สามสิบสี่ ผมมองว่ามันไม่ได้เก่งที่สุดนะในเรื่องของกล้อง เอ ห้าสิบสี่ ทำได้ดีกว่าผมประทับใจ เอ็ม สิบสี่ มากกว่าในของกล้องหลักนะแต่ว่าโดยรวมนะครับผมรับได้กับ เอ สามสิบสี่ ก็ให้ดูกันว่าถ้าคุณซื้อตัวนี้กล้องคุณได้ตัวนี้นะครับคุณโอเคกับไหมนะครับขอบคุณที่รับชมมากๆเลยใครที่สนใจในตัวนี้ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้มีคำถามอะไรสามารถถามเราได้ตลอดสัปดาห์นะครับขอบคุณที่รับชมมากๆเลยสวัสดีครับ